5 ดอกสวยๆ มาแล้วค่ะ
นี่ถุงแตก ต้องหาถุงเปลี่ยน นี่เป็นดาวเรือง ที่มาจากเชียงใหม่ นะคะทุกคน เดี๋ยวเจ๊น้ำหวาน
ดาวเรืองจากเชียงใหม่มาแล้วนะคะ สวน มาจากสวนน้องหนูนานะคะ ดาวสวยมาก
มามีคะน้ำหมดหรือยังคะ
รอบนี้สวยมากจริงๆเลยนะคะ
นี่ค่ะน้ำหมดหรือยังคะ
นุ่มเห็นไหมว่าหมอมีคุยอะไรอยู่
เดี๋ยวมีเอาให้ค่ะ
เป็นแบบนี้อีกแล้วนะ หนูก็หยิบสิคะ
นุ่มอยากช่วยงานนะคะ
ถ้าอยากช่วยงานหนูก็ต้องรีบแบบนี้
มีดาวเรืองเบอร์อะไรบ้างที่